ข่าวข่าวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้า ปิ๊กมาช่วงอู้จ๋าสนทนา เหมือนตี้บอกว่าช่วงนี้หลายๆ คนบอกว่าเป๋นฤดูก๋าลแห่งผลไม้ และถ้าใผอยู่ตี้จังหวัดเจียงใหม่อิ่มหนำสำราญกั๋นขนาดเลยในช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชม แหมบ่กี่วันนี้จะมีแหมนึ่งงานตี้เกิดขึ้นก็คือ งานวันมะม่วงและของดีเมืองเจียงใหม่ เตื้อนี้จัดขึ้นเป๋นเตื้อตี้ 12 รายละเอียดของงานเฮาจะได้อู้จ๋าในรายก๋านวันนี้นะเจ้า มีผู้ร่วมรายก๋านมานั่งอู้จ๋ากับเฮาสามท่านตวยกั๋นเจ้าคุณผู้ชม ท่านแรกต้อนรับทางด้านของท่านเจริญ พิมพ์ขานเจ้า เกษตรจังหวัดเจียงใหม่เจ้า ครับ แหมนึ่งท่านเจ้าคุณผู้ชมตี้มาอู้จ๋ากับเฮา ต้อนฮับพันจ่าเอกวิทยา ลีลศาสตร์เจ้า รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า และแหมนึ่งท่านเจ้า ทางด้านของคุณอุดม สมพันธ์เจ้า เป๋นประธานเครือข่ายชาวสวนมะม่วงจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีทั้งสามท่านเจ้า
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่า โอ้โห รายก๋านของเฮาเต็มไปด้วยมะม่วง อันนี้มะม่วงแต๊ก่อเจ้า
ของแท้ครับ ของแท้ครับ
ของแท้แน่นอน ครับ คุณผู้ชม บางคนบอกว่าหันงามจาอี้บ่กึ๊ดเลยว่าจะเป๋นของแต๊ ครับ นึกว่าเป๋นของโชว์ ท่านเกษตรเจ้า ครับ ของแท้แน่นอน
ของแท้ครับ
โอ้โห
ผิวพรรณสวยงามครับ นี่ สมกับมะม่วงเชียงใหม่
นี่มะม่วงสีทองเชียงใหม่
ครับ
ครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว อันนี้มาแค่ส่วนนึ่งเต้าอั้นเจ้าคุณผู้ชม ภายในงานอลังก๋าน ยิ่งใหญ่จัดใหญ่จัดเต็ม ถ้าเฮาอู้เถิงงานวันมะม่วง มะม่วงถือเป๋นพระเอกเลยเนาะเป๋นพระเอกของงาน
ครับ
ครับ อู้เถิงสถานการณ์ผลผลิตของมะม่วงในปี๋นี้ของจังหวัดเจียงใหม่ ถ้าดูในภาพรวมเฮาเป๋นจาใดพ่องเจ้า ท่านเกษตรเจ้า
ครับ ก็ปีนี้นับว่าเป็นปีทองของพี่น้องชาวสวนมะม่วงอย่างแท้จริงนะครับ เนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝนฟ้าดี และก็สภาพอากาศหนาวเย็นทำให้มะม่วงเนี่ยเราสะสมอาหาร แล้วพออากาศมันอุ่นขึ้น มะม่วงก็จะปริดอกออกผล ซึ่งมะม่วงของเราเนี่ยจะออกหลังจากภาคอื่น จะเป็นสถานที่สุดท้ายที่มะม่วงจะสุกแก่นะครับ เพราะว่าอากาศเราหนาวเย็นกว่าเขา เจ้า แล้วค่อยๆ อุ่นขึ้น อุ่นขึ้น ก็ไล่จากภาคกลางมาแล้วภาคเหนือ ภาคเหนือก็จะไปจบที่ฝางแม่อายแถวนู้นนะครับ ในปีนี้นะครับ เรามีมะม่วงออกสู่ท้องตลาดเนี่ยถึง 70,000 กว่าตันนะครับ 70,000 กว่าตันเนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองซะ 40 เกือบ 50% นะครับ แล้วก็จะเป็นของโชคอนันต์นะครับ เป็นจินหวง แล้วก็มหาชนกเรียงกันไปนะครับ ก็
เจ้า
ก็กระจายกันผลผลิตเราไม่อั้นค่อยๆไล่จาก
โห
ตอนใต้ของเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่เราก็จะมี2ส่วนก็แถวดอยหล่อหมดจากดอยหล่อก็ขึ้นไปทาง
เจ้า อืม
เชียงดาวชัยปราการฝางแม่อายครับ
เจ้าเหมือนฮู้จังว่าเวลากัน <laughs> บ่ได้ออกพร้อมกันนะเจ้าค่อยๆออกกันไปก็จะได้แบบว่ามีผลผลิตได้กินกันต่อเนื่องได้ขายกันอย่างต่อเนื่องโดยถ้าพูดถึงปีนี้เฮามีนักถ้าเทียบกับปีที่แล้วนี่นักน้อยจะได้เจ้า
ครับ ครับครับ ปีนี้พื้นที่ ให้ผลผลิตแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผลผลิตเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผมได้เรียนและอากาศสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมเหมาะสมนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
อืม
6,000 กว่าตัน นะครับ แต่ว่า สิ่งที่พื้นที่ที่ปลูกเยอะๆเนี่ยนะครับเชียงดาวเนี่ยเราปลูกกัน 20,000 กว่าไร่
อ๋อ
จาก เกือบ 70,000 ไร่เนี่ยเชียงดาวก็เกือบจะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ 20,000 กว่าไร่แล้วก็มีพร้าวฝางดอยหล่อแม่อายเวียงแหงสันทรายชัยปราการนะครับก็ไล่ๆกันไปนะครับ ก็ ปีนี้นะครับหลังจากสถานการณ์โควิดแล้วนะครับปีก่อนนู้น2
เจ้า
ปีที่แล้วเราติดโควิดสถานการณ์โควิดผู้ซื้อก็ไม่ค่อยมีผู้บริโภคเท่าไหร่ปีนี้ ทั้งประเทศ จีนญี่ปุ่นมาเลสิงคโปร์ก็มีออเดอร์สั่งเข้ามา
เจ้า ลูกค้าประจำเฮา <laughs> เจ้า
ลูกค้าประจำสั่งเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ ราคานะครับก็ดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นอย่างที่ผมได้เรียนเป็นปีทองของพี่น้องชาวสวนมะม่วงของจังหวัดเชียงใหม่เราครับ
อืม อืม เจ้าก็ถือว่าเป็นปีทองผลผลิตเฮาก่อนนักกว่าปีที่ผ่านมาราคาเฮาก็ดีขึ้นมาโตยนะเจ้าอันนี้คือเป็นภาพรวมของมะม่วง
ครับ ครับ
ของทางจังหวัดเจียงใหม่ถ้าถามไปตังคุณพี่อุดมในฐานะที่เฮาเป็นประธานเครือข่ายชาวสวนมะม่วงจังหวัดเจียงใหม่งานนี้งานใหญ่เนาะเจ้าพี่เนาะ
ครับงานใหญ่ครับ
แล้วโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเฮาบันับถึงงานนี้ก่อนผลผลิตของเฮาเฮาก็มีช่องทางการจำหน่ายอยู่แล้ว
ก็มีอยู่แล้วครับแต่ละกลุ่ม
อ๋อของพี่อุดมนี่ให้เฮาสวนเฮาอยู่ตังใดเจ้า
ผมอยู่อำเภอพร้าวครับอำเภอพร้าว
อ๋อปลูกหนักก็เจ้ามะม่วง
ก็ประมาณเกือบ30,000 ไร่นะ
ฮะ
ครับ ครับ
ของพี่เองกะ
บอสทั่วอำเภอครับ
<laughs> ตัวทั้ง
ทั่วอำเภอ
เออพี่อุดมเหมาคนเดียว30,000ไร่
อำเภอ
ผมมี100 กว่าไร่
อ๋อ
อืม
ในเป็นเครือข่ายของเขาตั้งหมดติพร้าวนี่ก็ประมาณสัก30,000ไร่อู้ถึงมะม่วงเจียงใหม่ที่เปิ่นบอกว่าสีมันก็งามผิวมันก็เนียนมะม่วงสีทองเจียงใหม่ถ้าอู้ถึงจุดเด่นความตีแบบบ่เหมือนมะม่วงตีอื่นเนี่ยเป็นจะไดเจ้า
ครับครับ คือเขาได้ผิวนะครับอากาศเขาดีผิวสวยกว่า
อ๋อ อืม
ที่อื่นเนาะ รสชาติหวานหอมครับ
เจ้า
ก็เป็นที่ คนไหนได้รับประทานก็ ก็อร่อยนะครับก็ส่งต่างประเทศได้ดีกว่าเพื่อนครับใน
อืม อืมก็ถือว่าแบบว่าเฮามีจุดเด่นเนาะถ้าเป็นเหมือนมายิงก็เป็นคนงามเนาะอยู่อากาศดีผิวงามผิวขาวใส <laughs> คนก็ชอบเอ็นเนาะเจ้าเนาะก็ถือว่าสร้างเป็นการสร้างมูลค่าให้กับเฮาได้หลายพื้นที่ของเจียงใหม่ที่เปิ่นมีการปลูกเนาะสำหรับมะม่วงเพราะเฮาเป็นเครือข่ายเจ้าอี้นี่แสดงว่าเฮาก็รวมตัวกันทุกอำเภอเลยแม่นก็เจ้า
ครับ
ครับมี10อำเภอ15กลุ่มครับ
อืมก็รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง
รวมตัวกันครับ
นะเจ้าถือว่างานนี้ก็น่าจะช่วยในเรื่องของช่องทางการจำหน่ายของเฮาได้เลยปิ้งมาอู้ถึงเรื่องของการจัดงานนะเจ้าคุณผู้ชมมีการร่วมไม้ร่วมมือกันหลายส่วนเลยทางด้านของอบจเองก็ได้มีส่วนสนับสนุนเดี๋ยวจะได้ปิ๊กมาสอบถามกันว่าเฮาสนับสนุนเฮาส่งเสริมอะไรอย่างจะได้กันพ่องถามท่านเกษตรว่างานนี้เฮาจัดมาเป็นเตือตี12แล้วเจ้า
ครับครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นเราย้อนไปแหมสักหน่อยว่าการเริ่มครั้งแรกเฮาเริ่มมาได้จะไดเจ้า
ครับ ก็ เป็น ที่น่ายินดีนะครับว่าเชียงใหม่เราเนี่ยเครือข่ายของชาวสวนมะม่วงเนี่ย15
เจ้า
กลุ่มเนี่ยนะครับเขาเกาะเกี่ยวกันเหนียวแน่นนะครับ
เจ้า อืม
แล้วก็ในแต่ละปีก็จะมีการนัดคุยกัน ทางสวนก็บอกว่าปีนี้ผลผลิตจะยังมีเยอะขนาดนี้ทางเกษตรทางอบจ.มีแนวโน้มจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เริ่มทยอยจัดมานะครับแล้วก็จะมีเว้นไปช่วงโควิด2-3
อืม เจ้า
ปีนะครับปีที่แล้วก็กลับมาเป็นครั้งที่
อืม
11 แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่
เจ้า
12 ที่จะมีการจัดกันเนื่องจากว่ามะม่วงเชียงใหม่เนี่ยเราออกหลังคนอื่นเขาชาวสวนก็จะเรียกกันว่ามะม่วงล่าฤดูนะครับเราก็จะออกหลังคนอื่นเขาก็ทำให้ไม่ไปชนกับมะม่วงทางภาคกลางทำให้เราเนี่ย
อืม เจ้า
ได้ราคาที่จะสูงกว่าไม่ค่อยมีปัญหาอย่างภาคอื่นๆนะครับ
อ้าว
แล้วก็ในปีนี้นะครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสถานที่แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่ทาง เกษตรเองกับทางอบจ.เองเนี่ยก็จับมือกันแล้วก็ชาวสวนก็3ส่วน3ประสานนะครับทำให้งานทุกปีออกมายิ่งใหญ่อลังการครับ
อืม เจ้าอลังการแน่นอน <laughs> เต็มที่จัดกันอย่างต่อเนื่องนะเจ้าเหมือนที่ทางเกษตรได้บอกว่าเขาก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันสามส่วนเข้มแข็งเลยถ้าเขาอยากจะจัดแต่เขาบ่มีพี่น้องเกษตรกรบ่มีมะม่วงมาก็บ่ได้
ครับ ครับ
นะเจ้าบ่ได้รับการสนับสนุนจากทางอบจมันก็อาจจะเกิดขึ้นบ่ได้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าถามไปทางอบจเจ้าท่านรองปลัดเจ้าปีนี้เขาสนับสนุน งานนี่ส่วนไหนจะได้ของเจ้า
ครับก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรามีหน้าที่ในเรื่องหนึ่งก็คือยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมจังหวัด ให้มีเศรษฐกิจที่ มั่นคง <coughs> สังคมสิ่งแวดล้อมยั่งยืน แล้วก็การบริการสาธารณะที่ได้มาตรฐานนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ รับการประสานจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่กับเครือข่ายชาวสวนมะม่วงนะครับ ขอรับการ สนับสนุนในการจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 12 นะครับ ก็ ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านให้ความสำคัญท่านก็เลย อนุมัติงบประมาณร่วมบูรณาการเป็นจำนวนเงิน 150,000 บาทนะครับเพื่อ
เจ้า
เป็นการต่อยอดที่ทางชาวสวนมะม่วงได้ขอจัด งานมาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นการ เปิดโอกาส <coughs> เปิดโอกาสให้ ชาวสวนมะม่วงได้มาพบปะกับผู้บริโภคได้โดยตรงนะครับ ก็เป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่เราด้วย ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เรายินดีสนับสนุนเกษตรกรในทุกๆเรื่องครับผม
เจ้าก็เชื่อว่าบัจจัยเฉพาะงานนี้เจ้าทางอบจก็สนับสนุนมาอย่างตลอดอยู่แล้วในหลายๆกิจกรรมหลายๆงานรวมไปถึงช่วยเหลือสนับสนุนไปทางพี่น้องเกษตรกรโดยตรงก็มีเหมือนกันจัดงานวันไหนจะได้เจ้าทางเกษตรเจ้า
ครับ ครับ
ครับก็สำหรับงาน วันมะม่วงและของดีเชียงใหม่เนี่ยครั้งที่
เจ้า
12 ครั้งนี้เราจะจัดตั้งแต่วันที่ 28 29 30 ณ บริเวณศูนย์ราชการ จังหวัดเชียงใหม่ หรือเรียกว่าศูนย์ราชการ
เจ้า
700 ปีนะครับ
เจ้า
แล้วก็ในกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับที่จะมาช่วยไม่ให้งานมัน
เจ้า
ไม่มีสีสันนะครับ เราก็จะจัดให้มันมีสีสันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีการประกวด ผลผลิตมะม่วงเนี่ย 11 ชนิดนะครับ
อ๋อ
อย่างมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยนะครับ
เจ้า
เราก็มาประกวดกันมะม่วงพันธุ์มหาชนกมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์มะม่วงพันธุ์ R2E2 งาช้างแดงมันขุนสีแดงจักรพรรดิจินหวงมะม่วงแก้วแล้วก็มะม่วงยักษ์นะครับแล้วก็ซึ่งไม่จำกัดสายพันธุ์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยก็ลูกนึงก็2กิโลกว่านะครับลูกให้ญ่มากนะครับปีนี้อาจจะมีใหญ่กว่าปีที่แล้วก็ได้นะครับก็อยากจะ
โอ เจ้า เจ้า
ได้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการประกวด ส้มตำมะม่วงลีลานะครับ
โอ้
ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่ม ผู้ประกอบอาชีพ
เจ้า
เกี่ยวกับเรื่องมะม่วงเนี่ยก็จะมาตำมะม่วงโชว์กันนะครับ แล้วก็ มีการแข่งขันแปรรูปจากอาหารมะม่วง เช่นข้าวเหนียวมะม่วง มีการจัดนิทรรศการ แล้วก็มี งานแสดงนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับพี่น้องชาวสวนมะม่วง
อืม
แล้วก็มีการสาธิตการขยายพันธุ์มะม่วงนะครับ เพื่อให้เป็นอาชีพเสริมรายได้ให้แก่ พี่น้องประชาชนผู้สนใจนะครับ ก็จะมีการฝึก และก็มีการขยายพันธุ์ มีการเรียนรู้นะครับ มีการออกบูธจำหน่ายสินค้าราคาถูกเป็นสินค้าจากพี่น้องเกษตรกรโดยตรงว่ามะม่วงเนี่ยนอกจากบริโภคสดแล้วเนี่ยเรายังมี การแปรรูปสินค้านะครับ
เจ้า
ซึ่งจะเพิ่ม รายได้ ถ้าขายมะม่วงสด ปีนี้เราคำนวณและราคาต่ำๆเลยนะครับ น้ำดอกไม้ 42 บาท
อืม
มะม่วงอันอื่นอาจจะได้แค่ 5 บาท 10 บาท แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 20 บาทกับ
เจ้า
ผลผลิต70,000 กว่าตันเนี่ยนำเงินเข้าจังหวัดเชียงใหม่ 1,500 ล้าน
อือหือ
นะครับ 1,500 ล้านเนี่ยถ้าเกิดไปต่อยอดในการแปรรูปเนี่ยท่านผู้ว่าเองเนี่ย ท่านก็อยากเอานำสมาคมผู้ประกอบ ร้านอาหารสมาคมโรงแรมเนี่ยเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ คาดว่าปีนี้เราจะมีรายได้เข้าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยประมาณสัก 2,000 ล้านบาทจาก ในเรื่องของมะม่วงอย่างเดียวครับ
โหสุดยอดแต่แตะเป็นแบบว่ามูลค่าของรายได้ที่เข้ามานักเลยนะเจ้าคุณผู้ชมเหมือนที่บอกว่าตลอดทั้ง3วันมีกิจกรรมทั้งหมด
ครับ
แล้ว3วันนี้มีมะม่วงฮื้อซื่อทั้ง3วันเลยก็เจ้า
ครับ
ถ้าหมดไปวันแรกเลยมีมาเติม
มีมาเติมตลอดครับ <laughs> มะม่วง ชาวสวนเนี่ยเข้มแข็งมาก อย่างที่บอก 15 กลุ่มเครือข่ายเนี่ย
เจ้า
จะเอามาเติมกันตลอด
เจ้า
ครับ
คุณอุดมเฮามีปอนะเจ้า
มีปอครับ
<laughs> วันแรกหมด วันที่สองมา
เดี๋ยวมาเติมเดี๋ยวก็ตอนเย็นมาเติม
ตอนเจ้าหมดตอนบ่ายมาเลย
ครับ
ครับ
อันนี้นี่ตีเฮาเอามาโชว์นี่คือเป็นส่วนหนึ่งอันนี้เป็นจากที่ไหนตังใดเจ้า
อันนี้เป้าครับแม่แตงครับอำเภอพร้าวและแม่แตงครับครับ
ป้าก็แม่แตง อู้ถึงว่ามะม่วงแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอมันมีความต่างกัน สักหน่อยก็เจ้าหรือว่าเหมือน
ก็ แถวเชียงใหม่นี่จะคล้ายๆกันครับ
อ๋อ
ครับเพราะว่าอากาศ
ให้ อืม
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยเนาะเฮาก็ควบคุมกันได้
ครับครับครับ ครับ
ในส่วนของเครือข่ายของเฮาเหมือนที่บอกว่าเหนียวแน่นแล้วก็เข้มแข็ง
ครับ
เฮาอู้กันตลอดเลยในส่วนของเครือข่ายของเฮา
ครับมีประชุมกันบ่อยครับประชุมทุกเดือน
อ๋อบ่เคยเงียบหายจากกันนะเจ้า
บอกครับ
ถ้าจังว่าเปิ้นทั้งเกษตรเปิ้นหายไปเฮาก็ทักเปิ้นไปอีเนาะ
ครับก็บางครั้งก็ประชุมที่ใน
เจ้า
เป็นจุดเป็นจุดฮะ
นี่นะเจ้าคุณผู้ชมเอาให้ดูหลายคนบอกว่าพิธีกรเอาโชว์หน่อยอยากดูผิวมะม่วงกับผิวพิธีกรอันไหนเนียนกว่ากันมะม่วงนะเจ้า <laughs> เนี่ยเนียนกว่าเยอะเลยเออของเฮาตึงจะเป็นเอกลักษณ์จีอีกะเจ้าคุณอุดม
ครับครับเป็นเอกลักษณ์ของเชียงใหม่แล้วครับ
เปิ่นตึงหู้เลยกะ
ครับครับมะม่วงเชียงใหม่ผิวจะเนียนผิวจะ
นั่นนี่คือพิธีกรนานเจ้าคุณผู้ชมได้บันเนียนเต่าเจียงใหม่
งามรูปทรงดี
เนาะเราอู้ถึงว่าเฮามีมาจำหน่ายอยู่แล้วแล้วถ้าปกติบัจใจงานนี่เฮามีช่องทางการจำหน่าย
ก็
ตั้งไหนพ่องเจ้า
มีอยู่ครับก็มีบริษัทเข้ามาอยู่โรง ประจำอย่างผมก็มี
อ๋อ
บริษัทมาอยู่ครับก็
อืม
มาคัดเกรดกันแล้วก็ส่ง เข้าไปกรุงเทพครับบริษัทก็นำส่งครับ
เจ้า อ๋อ เจ้าแล้วพอมีงานจี้หลังจากจบงานไปแล้วเนี่ยเสียงตอบรับก็ดีก็มีการแบบติดต่อไปที่สวนของเฮาโดยตรงอยู่แล้ว
ครับ ครับมีอยู่แล้ว
เจ้านอกจากที่เฮาจำหน่ายเป็นผลสดจี้แล้วเนี่ยทางกลุ่มทางเครือข่ายมีการแปรรูปอย่างอีก็เจ้าคุณอุดม
ก็มีเป็นบางช่วงครับ
อื
อยู่
ม
อยู่ที่บาง แต่ละกลุ่มครับ
เจ้า
อย่างผมเนี่ยไม่ผมมีเวลาหรอกครับ
บ่มีเวลาเลยก็เจ้า
<laughs> เพราะว่า ทำมะม่วงแล้วนะ
หมอขายผลสดก็ได้ละอีเนาะ
ครับ
เต็มทีแล้วเหมือนกันอีเนาะเจ้าจากหลายๆกลุ่มหลายๆอำเภอเปิ้นก็จะรวมกันมาในงานนี้เลย
ครับครับ ครับครับทุกกลุ่มครับ
ผลผลิตเพียงพอเต็มที่แน่นอนเนาะจุดเด่นอะไรอย่างแต่ละพื้นที่แล้วก็รสชาติเป็นไดเจ้ารสชาติ
เพียงพอครับครับครับ รสชาติหอมหวานอร่อย
นี่
<laughs> หอมหวาน
<laughs> เปิ่นโชว์เปิ่นโปรโมทขนาดนี้แล้วนะเจ้าฐานะของท่านรองปลัดเจ้าคิดว่างานนี้จะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้จะไดพ่องเจ้า
ก็ ถือว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยจะ สร้าง เป็นการเหมือนขยายตลาดให้ ผู้ สนใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์มะม่วงเนี่ยนะครับก็มาจับจ่าย ซื้อได้โดยตรงได้พบกับเกษตรกรเจ้าของสวนมะม่วงโดยตรงนะครับแล้วก็ เป็นการส่งเสริมการ ท่องเที่ยวนะครับในนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่หรือผู้คนที่อยู่ในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยได้ก็เข้ามาท่องเที่ยวได้มา สัมผัสกับเกษตรกรได้นะครับ แล้วก็เป็นการสร้าง ภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดเชียงใหม่เราด้วยนะครับว่าเชียงใหม่เราก็มี มะม่วงที่มีคุณภาพดีนะครับให้เป็นที่รู้จักของทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่เข้ามาเที่ยวในเชียงใหม่ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมที่จะสนับสนุนเกษตรกรครับผม
อืม เจ้า เจ้า เจ้าฟังแบบอี้แล้วก็ชื่นใจนอกจากจะมีงานแล้วจริงๆแล้วก็หลายภาคส่วนเปิ้นก็ช่วยกันนะเจ้าทางเกษตร
ครับ
ร้านค้าโรงแรมเนาะก่อนหน้านี้หันว่าเปิ้นก็เอาผลผลิตมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอะหยังไปฮื้อกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เปิ้นมาพักที่โรงแรมที่ร้านอาหารคนก็ชอบกันเฮาก็ช่วยส่งเสริมกันตึงหมดเลยเฮาก็จะได้เห็นหลายๆสายพันธุ์ที่มีปลูกในจังหวัดเชียงใหม่โตยเนี่ยนะเจ้าก็ถือว่าดี
ครับ
จัดต่อเนื่องแน่นอน
ครับก็ เราคุยกันนะครับ
เจ้า
มีอะไรพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะปีนี้ท่านเกษตรไอ้ผลผลิตมันจะเยอะขนาดนี้จะทำอย่างไรนะครับ
อืม
นอกจาก เกษตรเองเนี่ยทางพาณิชย์จังหวัดเองทางท่านผู้ว่าก็เอา กรมการค้าภายในมาตั้งจุดรับซื้อนะครับ ที่เรียกว่าอมก๋อยโมเดล
เจ้า
เป็นต้นแบบว่าเป็นทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าก็เอาผู้ประกอบการมารับซื้อในพื้นที่เลยนะครับก็กระจายผลผลิตออกไปนะครับก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและอีกส่วนหนึ่งก็คืออบจ.กับซึ่งมีหน้าที่ดูแลประชาชนทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะไม่ว่าพืชชนิดไหนตัวไหนก็เราก็จะประสานกับทางอบจ.
เจ้า อืม เจ้า อืม
นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันจัดงานนะครับ
เจ้าฟังจะอี้แล้วเฮาก็ตึงบอกว่าเฮาชื่นใจละทางเกษตรกรเองก็ชื่นใจแต่อย่างน้อยเฮาปลูกเฮาก็ตั้งใจปลูกเนาะ
ครับครับชื่นใจครับ ครับ
ราคาก็บ่ได้ตกต่ำตอนนี้อู้ถึงราคาเฮาพอใจเนาะ
ครับพอใจครับ
อ่าแต่เปิดทางจังหวัดเองเปิดก็บอกว่าพร้อมสนับสนุนบ่อยากให้ราคาตกต่ำพร้อมจะช่วยเหลือช่องทางการจำหน่ายแต่ต้องคงคุณภาพอย่างในส่วนของเครือข่ายเองเฮาก็อู้กันอยู่แล้วว่าเจ้าปีอุดมเรื่องของคุณภาพเฮาอู้กันจะได้พ่อง
ครับครับ ครับคุณภาพมาก่อนตลอดฮะ
อ่าเฮาปลูกเฮาควบคุมจะได้พ่องเจ้า
ทุกปี ก็คือควบคุมการดูแลจะมีการประชุมของเกษตรกรนะฮะ มีการประชุมบ่อย
อืม
ครับครับก็มี
เจ้า
คนที่รู้นะอาจารย์ดร.ธวัชชัยนะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็มีบริษัท ยาที่เคยใช้กันครับก็เอามา
เจ้า อืม
ประชุมกันบ่อยครั้งครับครับ
เจ้า เพราะเฮาก็ต้องอู้กันเนาะ
ก็ได้ ครับก็ได้คุณภาพ
ว่าถ้าเปิ้นจะช่วยเฮาละเฮาถ้าเฮาคุณภาพบ่ได้
ครับ
มันก็บ่ได้
ก็สามารถส่งออกได้นะครับ
เออเฮาต้องคงในเรื่องของคุณภาพตัวควบคู่กันไปคู่ขนานกันไปจะอีตอนนี้ก็ใกล้วันงานแล้วเฮาพร้อมแล้วนะเจ้า
ครับ ครับ ครับพร้อมครับ
ตัดเก็บมาหรือยังหรือว่าจะได้ยัง
ยังครับต้องเอาสดๆนะฮะ
โอ้โห
เก็บ
อันนี้เฮาจุถามนะนี่ค่ะ
งานพรุ่งนี้
ครับครับ
เกษตรนึกว่าแก
เก็บ งานพรุ่งนี้เก็บตอนเย็นนี้แล้วก็
<laughs>
เอาเข้ามาครับ
แรงวันนี้ไปส่งวันผูกเก็บวันต่อวันต่อวันจะอี
ครับ วัน ครับวันเว้นวันเว้นคืนหนึ่งนะตอนเย็นก็
อ๋อ
อีกวันหนึ่งก็มาที่งานครับ
เจ้า
ผลมันจะสดดีครับ
งานใหญ่เลยมาสักกี่ร้านค่าจะได้พอจะหู้จำนวนก็เจ้าพี่อุดมตีจะมากัน
ที่มาก็จัดบูธไปกับ15กลุ่มนะครับคนละบูธ2บูธก็จะมีป้ายเป็น
อ๋อ
กลุ่มเครือข่ายครับ
เจ้า
อำเภอไหนอำเภอไหนก็จะมีป้าย
น่าจะ30 40บูธได้เลยเนาะ
ครับ ครับตามบูธนะครับครับครับ
ตีจะมาจำหน่ายย่ำวันเวลาแห่งก้ามหนึ่งเจ้าทางเกษตรเจ้า
ครับก็ ตั้งแต่วัน ที่ 28 29 30 เนี่ยเราตั้งแต่ <coughs> เช้าเลยนะครับก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ย27 เราก็เตรียมเข้ามาแล้วเอาผลผลิตเข้ามาแล้ว27 ก็เช้า 28 เนี่ยก็อยากไปเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่เนี่ยได้มา เที่ยวงานวันมะม่วงและของดีจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่ามะม่วงเราเนี่ยที่บอกว่าของดีเนี่ยดูแลคุณภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ GAP ก็คือจะมีมาตรฐาน
อืม เจ้า
ควบคุมอยู่นะครับแล้วก็มีภาคมหาวิทยาลัยที่มาช่วยเติมเต็มเรื่องยาเรื่องอะไรพวกนี้ครับทำยังไงจะปลอดภัยทำไงจะไม่ให้มีสารเคมีตกค้างเราก็จะมีการตรวจหาสารเคมีหน้างานให้เลยว่าท่านหยิบมะม่วงมาปุ๊บเนี่ยเราจะตรวจเลยว่ามีสารเคมีตกค้างหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้ว่า
โอ้
ผลผลิตของพี่น้องชาวเชียงใหม่เนี่ยนอกจากจะผิวพรรณสวยงามมีมาตรฐานและต้องมีความปลอดภัยด้วยครับ
มั่นใจได้เลย
ครับผม
นะเจ้าเชิญชวนกันนะเจ้าคุณผู้ชมงานวันมะม่วงและของดีเมืองเจียงใหม่เตือตี12วันที่28ถึง30มิถุนายนตีหน้าศูนย์ราชการจังหวัดเจียงใหม่27เริ่มเตรียมงานแล้ว
ครับ
ขอไปซื้อ27เลยได้ก็เจ้าตอนแรง
ก็เย็นๆก็พอมีแล้วล่ะครับมีให้เห็นแล้วครับครับ
กลัวบะตันนี่นะบางคนบอกบ้านเจ้าอยู่ไก่
ครับ ครับ
วันที่28กว่าซื้อบะตันขอ27สักโลหนึ่งก่อนได้ก็
ครับมีครับมี
โลหนึ่งได้แกนเดียวเหียก็เจ้าทางเกษตร
ครับ ครับ ได้ครึ่งลูกครับได้ครึ่งกันครับ
โอ้บปอละบปอละเราจะได้ซื้อหลายกิโลนะเจ้าเดี๋ยวจะได้เชิญชวนคุณผู้ชมกันถ้าน้องประลัดเชิญชวนคุณผู้ชมฮื้อไปแอวงานกันสักหน่อยหนึ่งเจ้า
ครับ ครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับได้มาอุดหนุนนะครับเกษตรกรชาวสวน ที่ตั้งใจนะครับผลิต มะม่วงที่คุณภาพดีรสชาติอร่อยไว้ต้อนรับนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วๆไปครับขอเชิญชวนครับผม
เจ้าท่านเกษตรเชิญชวนพี่น้องสักหน่อยเจ้า
ครับก็งานวันมะม่วงและของดีเชียงใหม่ครั้งที่12เนี่ยนะครับก็อย่างที่ได้เรียนแล้วนะครับว่าเป็นงานของดีจริงๆมะม่วงดีจริงๆนะครับแล้วก็ นอกจากเป็นมะม่วงรสชาติดีผิวพรรณสวยงาม มาตรฐานต้องมีแล้วก็ความปลอดภัยต้องมีก็อยากจะเชิญชวนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะให้มาดูกันก็คือมะม่วงลูกใหญ่ๆเนี่ยนะครับนิทรรศการและมะม่วงที่หายากมันมีที่ไหนบ้างนะครับทางมหาวิทยาลัยทางภาค องค์กรเอกชนและก็ทางเครือข่ายก็จะนำมาโชว์ในงานนี้ซึ่งจะไม่บอกว่าไอ้พันธุ์หายากมีอะไรบ้างก็อยาก
ให้เราไปหาในงาน
ให้ไปหาในงานท่านจะเห็นว่าเอ๊ะพันธุ์นี้ไม่เคยมีแต่ว่ามันมีที่งานนี้ครับ
โอ้โหหายากก็แล้วก็ต้องไปหาในงานกันเองตัว
ครับ
มีการประกวดตัวอันนี้คือม่วนเลยส้ม
ครับ
ตำมะม่วงลีลาโอเคครับว่าลีลาก็ม่วนแล้ว
ครับครับ ครับ
นะเจ้าพร้อมกับวันนี้พี่อุดมก็มายืนยันการันตีเนาะ
ครับครับ
ว่าพี่น้องเกษตรกรก็พร้อมเฮาก็จะเก็บผลผลิตแบบวันต่อวันรับรองว่าสดใหม่แน่นอนสำหรับมะม่วงที่จะไปขายกันในงานตัวนะเจ้ามีอย่างเพียงพอสักน้อยเจ้าผู้ชมเห็นเป็นกองจี้แสดงว่าส่งได้
ครับ ส่งได้ฮะ
อ๋อ ส่งเป็นกล่อง
เป็นของฝากได้ฮะ
เป็นของฝากได้จัดส่งได้หมดเลย
ครับ ครับครับครับ
ครับ ก็อยากจะไอของส่งเนี่ยนะครับเราสามารถส่งได้ฟรีในวันนั้นนะครับซื้อแล้วท่านมีญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนเนี่ยเรามีทางพาณิชย์เนี่ยสนับสนุนกล่องแล้วก็
โอ้ อื ม
เป็นสติ๊กเกอร์
โอ
ไปรษณีย์ไทยนะครับกล่องนึงไม่เกิน10กิโลเนี่ยท่านสามารถ
้ เจ้า ฟรีก็เจ้า
ส่งที่ไปรษณีย์ที่ศาลากลางได้เลยนะครับอันนี้
โอ้โห
มีมาเตรียมรองรับไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหสะดว
ครับ
กเลยนะเจ้าได้ทั้งหมดเราจะซื้อไปกินเองฝาไข่ส่งไปตีไหนตังใดได้ตึงหมดเลยวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านที่ได้สละเวลามาอู้จากกันนะเจ้า
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณเจ้าเชิญชวนไปแอลกันนะเจ้าคุณผู้ชมงานวันมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่เตือนนี้เป็นเตือนตี12เจ้าเดี๋ยวเขาย่างกันก้ามเดียวช่วงหน้าปีกมาช่วงสุดท้ายของรายการเจ้า
อัปเดตกู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ